ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เหนื่อยว่ะ โดนด่าไม่เลิก อยู่ให้พ่อเลี้ยงเป็นแม่คนไม่ได้ เอ็ม บุษราคัม สุดทน ตอบกลับคอมเมนต์แรง หลังถูกชาวโซเชียลตามว่าไม่เลิก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งลูกคนดังที่เจอชาวเกรียนคีย์บอร์ดตามป่วนจนชินชาไปแล้วสำหรับเอ็ม บุษราคัม วงคำเหลา ลูกสาวสุดรักของนักแสดงตลกชื่อดัง หม่ำจ๊กมก ด้วยความที่เป็นลูกสาวคนดัง มักจะถูกจับตามองถึงเรื่องราวในชีวิตต่างๆ และมักถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เป็นประจำ ล่าสุดทางสาวเอ็ม บุษราคัมได้โพสต์ร่ายยาวความรู้สึกที่มักจะโดนว่ามาโดยตลอด ซึ่งได้ระบุข้อความว่าทำไมโลกโซเชียลมันถึงกว้างไกลจนทำให้คนจิตใจแคบลงไปเรื่อยๆ คอมเมนต์แบบใจร้ายกับคนที่ไม่รู้จักได้ขนาดนี้ บางทีก็ไม่ใช่ถังขยะที่จะเอาอะไรไม่รู้โยนใส่แล้วหวังว่าเขาต้องรับได้ต้องทนได้ เพราะเขาเป็นที่รู้จักเป็นดารา เป็นเน็ตไอดอล เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด่าว่าเขารุนแรงแล้วบังคับให้เขาไม่ตอบโต้ ถ้าตอบโต้ก็หาว่าเขาไม่อดทน บางคนอาจจะบอกว่าอย่าไปให้ค่าคอมเมนต์พวกนี้อย่าไปคิดมาก ช่างมันเถอะ แต่ใครไม่โดนไม่มีวันเข้าใจหรอก มันจับจิตจมดิ่งขนาดไหน บางคนอ่านอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร หรือเจ็บอะไรกับข้อความที่เอ็มโพสต์เพราะไม่ได้โดนเอง เม้นนี้ดูถูกหน้าที่การเป็นลูก ดูถูกหน้าที่ความเป็นแม่ ดูถูกความรัก ดูถูกการศึกษา ด้อยค่าอาชีพ หลายๆสิ่ง ตลอดชีวิตของเอ็มที่ขนาดไม่ได้เป็นดารานะ เป็นแค่ลูกดารา ก็โดนด่าตลอด เป็นลูกหม่ำก็ด่า เป็นลูกอีสานก็ด่า แต่งตัวก็ด่า ทำผมก็ด่า ไปเรียนนอกก็ด่า กลับมาทำงานกับพ่อก็ด่า จะแต่งงานก็ด่า ทำศัลยกรรมก็ด่า ให้ลูกเรียกเอ็มว่าหม่าม้าก็ด่า เรียกพ่อตัวเองว่าป๊าป๊าก็ด่า มีลูกก็ด่า ถ่ายคลิปกับพ่อก็ด่า อยู่เฉยๆก็ด่า ทำไมเป็นตัวเองมันยากจังวะ บางทีก็เหนื่อยใจนะ จำไว้ ไม่ต้องมาคิดแทนลูกฉัน ว่าฉันจะเป็นแม่คนที่ดีได้หรือไม่ เพราะฉันเป็นแม่ที่ดีที่สุดของลูกฉัน ไม่ได้เป็นแม่คุณค่ะ แล้วฉันก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีสำหรับพ่อของฉัน คุณไม่ใช่พ่อฉันค่ะ ปล.เอ็มขอขอบคุณคนที่คอยปกป้องเอ็มด้วยการเข้าไปตะลุมบอน เวลาเจอคอมเมนต์ไม่ดี คอยดูแลรักษาจิตใจ คอยรัก คอยชื่นชม เอ็มซึ้งในความน่ารัก และขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักของเอ็มนะคะ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวเอ็ม บุษราคัมและครอบครัวด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ